สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนกันยายนกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนกันยายนนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอูรานอสขึ้นมา อูรานอสเป็นเทพแห่งท้องฟ้านะคะ เป็นเทพแห่งความยิ่งใหญ่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเทพใหญ่ๆเหมือนกัน ก็สื่อได้ว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีในเรื่องของการงาน จะได้รับความเมตตา ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยดีนะคะ ถ้าคิดอยากจะเสนอผลงานดีๆ ในเดือนนี้ก็ถือได้ว่าผลงานคุณจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีนะคะ หากคิดจะ ในเรื่องของเกณฑ์การจะไปขยายงานนะคะ หรือจะติดต่อการค้ากับคนต่างชาติ อันนี้อาจารย์ก็แนะนำเลยว่าต้องรีบทำนะคะ ยิ่งใครที่ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวพันกับในเรื่องของสินค้าที่จะต้องไปนำเข้าส่งออกบ่อยๆเนี่ย ก็พยายามหางานแสดงสินค้าต่างๆ ตามต่างประเทศนะคะ ไปออกร้านหรือว่าไปออกโชว์สินค้าผลงานของคุณเนี่ย ก็จะเป็นที่เข้าตาและได้กลุ่มลูกค้าที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยแหละค่ะค่ะ แล้วก็ถ้าหากคุณต้องการที่อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติม ก็สามารถโทรรับฟังได้นะคะ ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ